อยู่ที่วัดหนองอ่าเจดีย์หอยนะคะ คณะทัวร์ของทีมงานอาจารย์ใหญ่ค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปออกหน่วยนะคะมาทำบุญนะคะ
ทัวร์อาจารย์ใหญ่ทัวร์อาจารย์ใหญ่
ที่วัดหนองใหญ่
มีใครมามั่งอ่ะเธอ
มีอาจารย์ชวี ช่างนิตยาหนองบัวลำพู แล้วก็ช่างตู่นะคะแล้วขาดไม่ได้ก็คืออาจารย์ใหญ่ผู้
โชเฟอร์คนขับรถ
ผู้นำพามานะคะ
คนขับรถ
ต้องขอบคุณนะคะอุ้ยกางเกงช้าง
ระวังรถระวังรถระวังรถจ้ะมอเตอร์ไซค์มาข้างหลังจ้ะ
กางเกงช้างกางเกงช้าง
เห็น เห็นกางเกงช้างวิ่งเลย
กางเกงช้าง
อยากได้อยากได้
จะเอาอะไร
อยากได้กางเกงช้างเขาบอก
ตกใจเหมือนยังไม่เคยเห็นนะนะ
อืม
มันไม่ใช่ผ้าสปันอ่ะ มันเป็นผ้าแบบว่า
ดูนะครับ คุณนายครับ คุณนายคุณนายปานช้างดู มีคนถือร่มให้ด้วย
เออ มันไม่ใช่ผ้าสปัน
คุณนายปานช้าง
มันต้องเป็นผ้า มันต้องเป็นผ้าสปัน
นี่เอาหมวกตู่
เนี่ยหมวกเอาหมวกไหมจ๊ะ
อ้าวอาจารย์เอาหมวกไหม
ไม่ไม่ไม่
หมวกไหม นี่ไงเดี๋ยวซื้อให้
อ่าจัดจัดมาจัดมาอาจารย์
เอาไหม เดี๋ยวซื้อให้ เอาไหม
จัดมาเลยพี่ตู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวเลือกเอง
พี่ตู่เขาไม่เอาหรอกแบบนั้นน่ะ
แบบไหนอ่ะ
ของ
มันแก่ไป
อาจารย์เลือกเอาพี่ตู่เขาจะซื้อให้
บ้านใหญ่ๆไม่ได้ไม่มีเหรอ
นี่ไงข้างล่างนี่ไงจะเอาแบบ
เอาใหญ่ๆกว่านี้อ่ะ
นู่นน่ะใหญ่ๆเยอะแยะ
นี่ไง
เอาใหญ่เหมือนเหมือนใบตาลเลยอ่ะ
อ๋อแบบหมวกใบตาลเหรอ
เอามาใหญ่ๆหน่อย
ไม่มีเนี่ย
นี่มีแต่แบบนี้ของผู้หญิง
แต่ผู้หญิง
ไอ้นั่นอะไรตัวตูนนั่นแหละมันรุ่นนี้ไหม
เอาผู้หญิงได้ยังไง
มีแต่แบบเนี้ย
ถ้าหัวไม่ใหญ่ใส่ได้
เจ็ดสิบเก้าบาทเองอะ
ใช่ค่ะ ทำไมก็ลายทหาร
เอามาอะไรท่านหลาน
เออ
ไม่เอาไม่เอา ร้านอาหาร
เนี่ยอย่างเงี้ย
ชอบแบบนี้น้ำลายสวยอะไร
เออ
ผู้หญิงมันสวย
ไปไป ไปไปไปขายเป็นลูก
มาเดินไปเดินไป อยากกินมะ
มีมะพร้าว
อยากกินน้ำมะพร้าว
น้องสาวพี่ขอรู้ ได้ น้องมีถุงใส่ให้ไหมอ่ะ จ้า เอาในถังก็ได้ค่ะ
ตอนนี้คุณทองกาวเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทองกาวนี่มาจากดาวไหนอ่ะ
ใช่ค่ะลูกทุ่งค่ะ
เอาลูกทุ่งใช่ไหม
ตอนนี้เป็นดาวอุดรแล้วอาจารย์
หน้าดำหมดแล้วแดดแรงมากเลย
สามสิบอุ้ยร้อยกว่าบาทถูกมากเลย
ดูค่ะ
ต้องหากลับ
ดูคุณพกพร
ขาขากลับ
คุณเจพรสนใจไข่ใช่ไหม
ใช่
อยากจะได้ไข่ไป
กลับค่อยซื้อก็ได้นี่
อยากจะได้ไข่ไปไข่เจียว
ขากลับขากลับนะ
หิ้วไปหิ้วมา
เออแต่ลูกใหญ่อยู่นะ ของน่ากินมาก
ไข่ไข่ปทุม
น้ำมะพร้าวสดๆ
อืม
อืม
ไข่ไข่
ไข่ผลิตไม่ทันขายเลย
ไข่เลี้ยงไหมคะหรือว่าไข่ที่บ้านนะเจ็ดร้อยคนเขาไม่เลี้ยง
ระวังรถระวังรถคุณคุณคุณชวี รถมานี่ไม่กลัวเลยนะคุณเดินใส่รถเลย ระวังระวัง ไหนทองกาวไปไหนแล้วทองกาว ทองกาวไม่มารับคุณนายปานช้างเนี่ย
เสื้อขาวอ่ะ
รับคุณนายปานช้างหน่อยไขมันจะได้ละลาย
มันล่มอยู่ อ้าวตายหาซื้อคนเดียวกินคนเดียวเนี่ยลืม
ตามสบายเลยตามสบาย อาหารญี่ปุ่นก็มี
เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วเมื่อก่อนเขามาเฉยๆกัน
นี่เทศกาลครับปีใหม่ ปีใหม่ไทย เห็นของถูกไปแล้วครับ
ที่ค่าคนมา ห้าบาทเอง ไปถึงวัดก็คือ
นี่ แลกคำแมงร้อยฮะ
เลยคุณนายทองกาวอยู่ในซุ้ม
ร้อนร้อน
ร่มเหรอร่มไม่มาไม่มีร่มมากัน
มากันโดยไม่ได้นัดหมาย
อันนี้สร้างเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จ มันคืออะไร เป็นเจดีย์ป่ะ เป็นเจดีย์ใช่ไหม
ไกลอ่ะเนาะ ที่จริงมาจอดในนี้
เฮ้ย เฮ้ยกบย่างครับกบย่าง
สามตัวที่เป็นหมู
กบย่างครับกบย่าง มีปลาแดดเดียวด้วยครับ
ดูที่ของขายดูที่ของบ้านบ้านนะ น้องแจ้ได้อาบน้ำตรงไหน
อะไรคะ
ถึงว่าไม่รู้บอกจอง
ถามดิแม่ค้าอยู่ถามแม่ค้าดิครับ
แม่ค้า แม่ค้า ถุงเท่าไหร่คะ สองร้อยสิบโลนึงเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวขาขากลับไปแวะจ้ะ ไปเดี๋ยวฝนก็ค่อยว่ากัน ไปไหว้พระไหว้เจ้าก่อนนะคะ เนี่ย ว่าไงครับ
วันนี้หลวงพ่ออยู่แต่ว่า
ว่าว่ายังไงครับ จะมาจะจะ
พอรดน้ำอ่ะหลวงพ่ออยู่แต่ว่าคนจะเยอะ อยู่ขวามือ ไปอาจารย์ รอยนิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะหาอยู่
เออมันทำไม
คุณนายทองเกา
มันทำอะไรอ่ะ
มันเลือกซื้ออยู่
เลือกซื้อของอยู่เฮ้ยเดี๋ยวก็โทรหาเดินไปเถอะ
เดี๋ยวมันจะหาไม่ถูกอ่ะสิ
เดินไป เดี๋ยวก็ถูกผมจะว่าเนี่ย
ยืนรอตรงนี้ก่อนไหม
มันเดี๋ยวมันก็ร้องหากินนมอีกมันหิวนม ร้องเว้เว้ คือคือมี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 ลักษณะเหมือนพระมหา ไมมุนีนะครับ นั่นไงตามมาแล้วเห็นไหม
นี่ไงหมวก
อาจารย์จะแล้วหมวก
ได้อาจารย์เอาแบบไหน
เอองอบงอบได้อยู่งอบเลย
เอาแบบนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่คะ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปเก็บที่ไหนอ่ะ
ฮะร้อยสามร้อยสามสิบแล้วไหมคะ
เอาเลย
เนี่ยเอางอก
แล้วมีอย่างอื่นไหม
นี่ไงมีแบบคาร์บอยไง
ไม่เอาไม่เอาผมคนลาวไปบาบงคาวบอยเลย
จะมีหมวก
เออมีหมดแบบนั้น
นี่ร้อยอันนี้หก
เออ แบบนี้อาจารย์
เออ
นี่เอาไปวัดหนองใหญ่ได้พี่จะมีไหม
ดูครับดู
เอาไปนั้นไม่สวยกว่าเหรอ
ดู
นะ
ที่มีลายสก๊อตอ่ะ
อาจารย์ไม่เอาอ่ะอาจารย์จะเอาแบบนั้นอ่ะ
ดู เอาแบบนี้
โอเค
เอานี่มาไหม
มีสีแดงไหมพี่แคบแดงไหม
แบบแรงเหรอคะ
เอาเด่นๆเลย สีแดงสีชมพูก็ได้
ชมพูนั่นไง
เอาสีนี้ไหมคะเนี่ย
ได้นะอืม
แน่ แบบไหนคะ
ดาวเหรอ
เอาแบบไหน อาจารย์เกิดวันอะไร
วันศุกร์
วันศุกร์สีฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล็กไหมเท่าไหร่จ๊ะ
สีฟ้าสีฟ้า
ทางเล็กไหมเท่าไหร่จ๊ะ แล้วอันเนี้ย
สีน้ำเงินก็ได้มีน้ำเงินไหม
นี่ค่ะน้ำเงินเหลืองน้ำเงินเหลือง
เอาน้ำเงินก็ได้ น้ำเงินเหลืองเหรอได้น้ำเงินเหลืองได้
อ่ะ
เออนี่สวย
สวย
เขาเรียกผลิตจากอะไรพี่
ตอกตอกเนี่ยธรรมชาติ
อ๋อคือไม้ไผ่ใช่ไหม
ไม่ไผ่ไม่ไผ่
โอเคโอเคสวยอยู่
เออเอาสีเหลืองดีกว่า
สวยอยู่สวยอยู่ พี่ตัวเกิดอะไร
เอาสีเหลือง วันจันทร์
โอเควันจันทร์ต้องสีขาวพี่
เออวันจันทร์สีเหลืองนี่
เอาเหลืองก็ได้เอาเหลืองก็เหลืองเอา
ใช่ เออนี่ไงเหลืองนี่เหรอ
ไม่วันจันทร์ต้องสีขาวตามกำลังวันเกิดอ่ะ
นี่
เหลืองก็ได้หมายถึงว่าความร่ำรวยมั่งคั่งสำเร็จ
ใช่
หมายถึงว่ามีเงินมีทองเยอะ
ใช่
สวย
พี่ชวีเอาไหมคะ เอาไหม
คุณชาวีคุณพระคินันปานช้างอยู่ไหนคะ
เอาไปแล้วก็ไม่ใส่
สองใบร้อยได้ไหม
อันนี้เท่าไหร่
หันหน้ามาหน่อยครับคุณพักพร โอ้ นี่น้องนุ้ยน้องนุ้ย ช่างตู่พักพรหิรันคตนะครับ สาวใต้ ผู้ใจเด็ดเดี่ยวนะครับไม่กลัวความร้อน
สองใบค่ะ นี่ไปวัดหนองใหญ่ได้
อ่ะคุณเอาคุยไหมคุยอ่ะ
อ่ะแม่ค้าจ๋าแกะ
มีอะไรมั่งครับมาดู มีครบมีสากครับพี่น้อง ในภายในวัดเจดีย์หอยนะครับ อากาศเป็นไงครับคุณคุณนิตยาหนองบัวลำพู
ร้อนผุดผุดเลยค่ะ
ร้อนผุดๆเลยนะครับ ร้อนผุดๆเลย ผมมีก็มีครับมีด มีดครับมีด ในวัดเจดีย์หอยนะ
ออกไปไอเนี่ยปูปูผ้าปูที่นอน
นี่หนูว่าค่ารถได้ที่เท่าไหร่
ไม้กระเท้าก็มีครับ ไม้กระเท้าไม้กายสิทธิ์
อะไรอาจารย์เตรียมตัวแล้วเหรอ
การ
ก็เตรียมตัวตายได้
เอ้ยทอนมา ทองอันเนี้ย มันใส่
อืม
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะยี่สิบเหมือนกันเหรอ
ห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบ
เอาเหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์
ห้าสิบบาท
สวยดีขอบทอง
เหงื่อท่วมตัวแล้วครับพี่น้อง เหงื่อท่วมตัวเลย
ใครอยากลดหุ่นมานะคะเชิญทางนี้
วัดเจดีย์หอยครับมาเลย วัดเจดีย์หอยครับ
สี่สิบบาทใช่ไหมจ๊ะ สี่สิบบาท
เอาตกลงนี่คุณมาซื้ออะไรครับมาซื้อหมวกหรือมาซื้ออะไรเนี่ย
ซื้อทุกอย่าง
ซื้อทุกอย่างที่อยากจะซื้อ
ได้ ได้
คนแก่เขากำลัง
เจ๊สวีทมันไม่เอา
ดึงผ้าห่อเงินออกมาอยู่นะ ผ้าห่อเงินก็
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะ
เอา หมวกไปเท่าไหร่พี่ตู่
ตรงไปเลยเนี่ย
พี่ตู่หมวก
พี่ตัวพี่ตัวเลือกกระติบให้หน่อยดิ กระติบใส่ข้าวเหนียวหน่อยดิ
ว่ายังไง
นู่นเอาไซส์นู้นนู่นอาจารย์เอาไซส์ใหญ่เหรอ
ใหญ่ กินหลายคนลูกหลายคน
เหรอ
อาทิตย์นี่เหรอ
ไม่หาลายสวยๆหน่อยดิ
ลายยังไงอ่ะ
ก็มันจะมีลายของมันเนี่ยมันจะมีลายมีฐาน
นี่ไงใบนี้ไงไม่สวยเหรอใบเขียวๆเนี่ย
ไหน ไม่แต่หาดูต้องหาฐานด้วย
อ่ะใบที่เจ๊ตู่จับอ่ะ ไม่งั้นก็
เอาเอาใหญ่ๆประมาณเนี้ย
ไม่มีลายลายอยู่ซ้ายมือของอาจารย์อ่ะแต่มันใบเล็กซ้ายมืออาจารย์อ่ะเห็นไหม
มันลายลูกแก้วอะไร
ละลองลองลองดูดูติดดูเลย
หน้าตรงซ้ายมือน่ะซ้ายนั้นน่ะ
นี่เหรอ
ใช่ใช่
แต่มันเล็ก
อันนี้เล็กเนี่ยเล็ก
มันมีฝุ่นนะเนี่ยมันมีฝุ่นต้องต้องใส่ต้องหาในถุงอะพี่
ไม่
ที่มันอยู่ติดกล้องอาจารย์น่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
อันนี้เหรอ
นี่ลายสวยอยู่แต่มันเล็กไป
เออนี่แหละนี่แหละใหญ่พอดี
ลูก เออนั่นแหละนั่นแหละกลางๆเลือกเลือกเอาสวยๆลูกใบดิ
อันลายลายลาย
พี่ตู่ใบที่จับใบแรกอะสวย
ไหนวะ นี่เหรอ
ชอบเหรอเออมันก็เป็นแบบ
นี่เหรออะไรนี่ดีกว่า
เออเอาเอาที่มันเอาที่ไม้ไผ่แบบแบบ ไม่ต้องแก่มากนะเอาแบบกลางๆอ่ะสามสิบสามสิบสามห้า
นั่นแหละพี่ตู่ซ้ายมืออะ
ถ้าถ้ามันถ้ามันแดงมากแก่มากมันจะมันจะกรอบไปไง
ใช่ไอเนี้ย
เอาแบบหาแบบหนุ่มๆหน่อย
นี่ไอเนี้ยก็สวย
นั่นแหละเลือกมาลูกหนึ่งสวยๆลูกหนึ่ง อันนี้อันนี้มันลายป่ะพี่อันนี้มันเปื้อนอะไรป่ะเนี่ย
อาจารย์มันอยู่ที่เขาลนไฟ
นี่มันนี่มันที่มันเปื้อน
มันเปื้อนเปื้อน
ที่ไม้ไผ่รอ
เปื้อนไม่เอา
เขาลมควันมันเลยสีแบบนั้น
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญของมกติบนะครับเนี่ย
เขาลมควันกันมอด
จ้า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 กันมอดนะ
ใช่
ฮะ ตอนนี้เหงื่อไหลใครย้อยครับตอนนี้ มีบ้านไม่อยู่นะครับเขาบอกว่าอยากจะมาเที่ยววัดเจดีย์หอย
อยากมาลดหุ่นค่ะ
อย่ามาลดทุนด้วย อีกนานไหมครับคุณพักพร
เนี่ย อันเนี้ยสวย
ตัดสินใจเลยค่ะตัดสินใจเลย
โอเค
แล้วแล้วแกะมาดูดิลองดึงดึงดึงมาดูดิดึงลงมาเลยดึงเลย
ดึงเลยดึงเลย
เออแล้วแกะมาดูดิแกะดูดิ ข้างในเป็นไงสมบูรณ์ไหม
เขาไม่ว่าหรอก
อ๋อเขาต้องดูที่ของซื้อของขาย
นี่สวย
ทำไมกินกันสี่คนสามคนพอไหมสี่สามสี่คน
พอ
ไหนดูดิเขาเย็บเป็นไงบ้าง
พอ โอเคอยู่นะ
เย็บเป็นไงโอเคโอเค
อืม
เอาให้พี่ก็ใส่ถุงไป พี่ตัวระวังใบนู้นกับใบนี้พอกันไหมใช่ไหม
ใบใบ ใบนี้ใบใหญ่แต่ว่าข้างบนนี่เจ็ดสิบไม่ใช่อันนี้
พอกันไหมไม่พอกันไหมไอ้ความใหญ่เท่ากันไหมเนี่ย
เท่ากัน
ใกล้เคียงใช่ไหม
อืม
เอาตอนนี้แหละสวยกินกันสามคนพอ
นี่ ร้อยเท่าไหร่
อาจารย์จ่ายจ่ายไปก่อนจ่ายให้ผมไปก่อน
ร้อยร้อยเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูละ
ถามด้วยถาม จ่ายให้อาจารย์ใหญ่ไปก่อน
เออมันไม่ต่อก่อนให้ตังค์ล่ะ
แม่ซื้อหลายอย่างแล้วเนี่ยไปไปไป
ไปไปไปเชิญแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาซื้อไข่ มาซื้อกระติบข้าวเหนียวแล้วก็หมวก นะครับ
ไปทางไหน
ซ้ายมือจากห้องน้ำไปซ้ายมือเนี่ยเดินไปเลย
พระอาจารย์
อะไรคะ
การไร้ยาวเลย
เอาแล้วพี่เจ้าหมีไม่เอาหมวก
เขาใส่วันนี้เขาซื้อไปแล้วก็ไม่ใส่อีก
ไม่แล้วไปใส่วัดหนองใหญ่ได้เนี่ย
ก็ใช่ไงไปวัดน้องใหญ่ได้
ไม่ใส่ไปตัด
เขาไม่ชอบเขาบอกว่าเขาชอบแบบนี้ เขาชอบแบบลุยลุยแดดอะดำดำหน่อยค้ำๆหน่อย เขาชอบอย่างนั้น
ไหนเขาอาบน้ำตรงไหน
ห้องน้ำนึงไงเดินไปดูหนูตรงไปดูหน่อย ดูหน่อยตรงไป ดีนะใส่รองเท้าผ้าใบมา ไปห้องน้ำก่อนไหมคนคนผู้คนแก่
เครื่องสังฆทาน จตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องบริวาร เครื่องสังฆทาน
ห้องน้ำทางไหน
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จง
ตอนนี้เขาก็ห้ามถ่ายรูปนะครับก็ได้รับอนุญาตแล้ว
วาหาปุราปาริปุเรนติสาครัง อาจิพระเมวะสามิสโต สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถา มานิโชติระโสโน สัจจาโรธรรมวัฏันเต อายุวันโน สุขัง พระนางขออานิสงส์ที่บารมี
เป็นไงครับพี่น้อง
จากท่านที่ได้มาทำบุญถวายสังฆทานใน้วันนี้ขอให้ประสบ
ร้อนไหม โอ ร้อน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 
เย็น
บารมีมีชัยร่มเย็นเป็นสุข
คนที่ชวนนะครับอาจารย์ใหญ่
เกิดชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนใดชาติใดขอพบกันนี้สุขความนิพพานสมบัติแก่สมญาโดยทั่วหน้ากันทุก
มาที่วัดเจดีย์หอยก็เป็น คุณภัคพรหิรัญคตนะหรือว่าช่างตู่ นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็มี
องค์เทอญ
อาจารย์ชาวีพิจินันปานช้าง
พระยันโตโพธิยามูเลสักยัง
แล้วก็ นางสาวนิตยาหนองบัวลำพูนะ
นันทิวัฒโน
มากันสามท่านนะ
เอวังตวังวิชโยโหติจยังสุ
คุณภัคพรเดินมาแล้วเดินตุยตุยอุยอุยอุยไออุยไอมาแล้ว
ชะยะมังคะเล
เดินมาแล้วครับตัวนู้นเดินมาแล้ว
อปลาชิตาวิโกกาเมอะภิเสเก
เดินมาแล้วครับเดี๋ยวตัวนี้ เจ้าของโปรเจกต์ครับหมวก
สัพพพุทธานังสัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกัจจยังพลัง
หมวกกันแดด
อาลหันตานันเตชะ
บ่อปลาจะเลี้ยงปลา
สวัสดีขอให้ทุกคนในแถวนี้น้องขอให้
จ้ะ
นั่นเหรอ ใช่ตรงนี้เหรอมั้ง
เอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พักผ่อน สิบ ห้าเมษา สองห้าหกหก บ๊ายบาย